เรียนถามหน่อยโอกาสฉีกเค้งแล้วก็มีโอกาสตรุ่มบุ้มเป็นไปได้สูงแล้วใช่ไหม
ผมอยากให้ฉีกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ค่ะ
นะแต่ว่าวันนี้รัฐบาลประกาศระงับก็ถามว่าพอใจไหมก็พอใจในระดับหนึ่งนะ
อืม
ก็แปลว่าเราเริ่มโกรธเป็นภาษาง่ายๆนะแต่พอโกรธเป็นเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
เพิ่งจะเริ่มเหรอคะ
ขาของเด็กเราขาดจากความโกรธเป็นของรัฐบาล นี่ผมใช้คำอย่างนี้นะ ผมอยากจะบอกว่ารัฐบาลเนี่ย มาแค่ การตกลงปฏิญญากัวลาลัมเปอร์แต่ผมย้อนไปถึง ความตกลงหยุดยิงเมื่อ 28 กรกฎาคม ต้องยกเลิกอันนี้ครับ
อ่า
ยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงเมื่อ 28 กรกฎาคมถามว่าทำไม แปลว่าให้ความชอบธรรมกับการใช้อำนาจของกองทัพ
ค่ะ
เราต้องเปิดความชอบธรรมให้กองทัพสามารถใช้กำลังได้เต็มศักยภาพกองทัพ
ใช่
ไม่ใช่ไปแค่ว่าเฮ้ยมึงยิงกูมาแล้วกูยิงตอบ นี่คือการตอบโต้แบบปกติธรรมดา
เราควรเป็นฝ่ายกำหนดเกณฑ์ถูกไหมคะ
ถูกต้อง เราต้องเป็นคนยื่นเงื่อนไขว่า
ค่ะ
มึงต้องทำอะไรแล้วกูจะทำอะไรให้
ค่ะ
นะครับภาษาง่ายๆเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเปิดด่านนะถ้ามึงไม่เปิดด่านนะกูจะอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ย
ต้องนั่งฟังเขาเหรอ
มึงเป็นใครมาสั่งกู
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ